สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการจดหมายประชาชน รายการที่ใส่ใจทุกเรื่องราวทุกปัญหาของพี่น้องประชาชนชาวไทย เพื่อสังคมที่เต็มไปด้วยโอกาสอย่างเท่าเทียมค่ะ ดิฉันสายสวรรค์ขยันยิ่งมาพบกันทุกวันเสาร์เวลา เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทั้งทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ช่อง สิบเอ็ด กรมประชาสัมพันธ์หรือว่า NBT พร้อมกันนี้เรายังได้ถ่ายทอดเสียงไปทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย สอง ระบบด้วยกันนะคะ คือคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ ด้วยค่ะ วันนี้รายการจดหมายประชาชนจะขอหยิบจับประเด็นที่เป็นเรื่องใกล้ๆตัว แล้วก็มีพี่น้องประชาชนนั้นเขียนจดหมายส่งเรื่องราวโทรศัพท์มาขอรับความช่วยเหลือผ่านทางศูนย์บริการประชาชนของทำเนียบรัฐบาลมากมายเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของน้ำประปา เรื่องของน้ำอุปโภคบริโภค เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรา แล้วก็เป็นเรื่องที่จะส่งเสริมสุขภาพและคุณภาพชีวิตของคนไทยนะคะ รัฐบาลชุดนี้มีแนวทางในการช่วยเหลือดูแล มีการขยายการให้บริการเรื่องน้ำประปาอย่างไร รวมไปถึงข้อมูลอื่นๆ ที่เราจะได้รับเกียรติจากวิทยากรของเราในวันนี้นะคะ คือท่านอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และอีกบทบาทหน้าที่หนึ่งท่านยังเป็นประธานกรรมการการประปาส่วนภูมิภาคด้วย ขอต้อนรับท่านอธิบดีฉัตรชัยพรหมเลิศค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เรื่องใกล้ตัวมากๆเลยนะคะเรื่องของน้ำแล้วทุกๆวันเนี่ยทางศูนย์บริการประชาชนก็จะมีการรับเรื่องราวร้องทุกข์เรื่องนี้เยอะมาก
ครับ
อยากเรียนถามท่านในภาพรวมก่อนค่ะว่านโยบายของรัฐบาลพระท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตร รัฐบาลชุดนี้เน้นย้ำเรื่องการดูแลเรื่องน้ำยังไงบ้างคะ
ครับก็ขอเรียนต่อพี่น้องประชาชนในสองประเด็นครับ
ค่ะ
ประเด็นแรกกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเองในฐานะฝ่ายเลขาในการจัดการภัยพิบัติของชาตินะครับ
ค่ะ
ส่วนอีกฐานะหนึ่งผมได้รับมอบหมายจากคณะรัฐมนตรีให้เป็นประธานกรรมการการประปาส่วนภูมิภาคนะครับ ต่อประเด็นการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำของรัฐบาลเนี่ยครับท่านนายกได้ให้ความสำคัญด้วยตนเองครับ
ค่ะ
ท่านเรียกประชุมผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศก่อนถึงสถานการณ์ภัยแล้งนะครับนอกจากนั้นก็ยังมอบให้รัฐมนตรีถึง ยี่สิบ ท่านครับลงไปกำกับในพื้นที่ที่ประสบสถานการณ์ภัยแล้ง
อ๋อค่ะ
ในห่วงนี้และห่วงที่ผ่านมาซึ่งกันได้ถึงกว่า ห้าสิบ จังหวัดนะครับ
ค่ะ
นอกจากเรื่องน้ำแล้งแล้วก็ในเรื่องของน้ำท่วมต่างๆโดยมอบให้ท่านรองรัฐมนตรีท่านดอกเตอร์ปลอดประสบเนี่ยนะครับเป็นประธานกบอ.ดูแลร่วมกับส่วนราชการต่างๆผมอยากกราบเรียนนะครับว่าในการจัดการน้ำของรัฐบาลนั้นไม่ได้ทำเฉพาะหน้าครับแต่เป็นการทำทั้งระบบเบ็ดเสร็จยั่งยืนนะครับ โดยแบ่งเป็นสถานการณ์เฉพาะหน้าสถานการณ์ระยะกลางและระยะยาว ภายใต้กรอบของกบอเนี่ยนะครับ โดยแบ่งการจัดการน้ำตามลักษณะของการใช้ประโยชน์ออกเป็น สี่ ส่วนครับ ส่วนที่หนึ่งคือท่านนายกสั่งการเลยครับ
ค่ะ
เมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ทำเนียบแห่งนี้นะครับว่าประชาชนต้องไม่ขาดน้ำอุปโภคบริโภคอย่างเด็ดขาดนะครับ ในส่วนที่สองน้ำเพื่อการเกษตรนะครับ ก็มีการบริหารจัดเกณฑ์จัดการและรวมไปถึงการจัดโซนนิ่งพืชเกษตรนะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับน้ำที่มีอยู่นะครับ ส่วนที่สามเนี่ยเป็นน้ำเพื่ออุตสาหกรรมครับ
ค่ะ
ซึ่งเรามีโรงงานอุตสาหกรรมในนิคมต่างๆ ในส่วนที่สี่ก็เป็นเรื่องของน้ำเพื่อรักษาระบบนิเวศนำมาสู่โครงการปลูกป่าตามโครงการพระราชดำรินะครับ นี่เป็นภาพรวมการจัดการน้ำซึ่งจะเกี่ยวเชื่อมโยงกับโครงการ
ค่ะ
สามแสนห้าหมื่น ล้านของรัฐบาลครับ ในส่วนที่สองเป็นเรื่องของระบบประปานะครับ
ค่ะ
อยากกราบเรียนคุณสายสวรรค์และพี่น้องประชาชนทั่วประเทศว่า ปัจจุบันเนี่ย หกสิบสี่ ล้านคนของคนไทยโดยประมาณทั่วประเทศเนี่ยมีอยู่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับที่มีประปาเข้าถึงบ้านนะครับ
ร้อยละแปดสิบสองนี่ถือว่าสูงมากถ้าเทียบกับอีกหลายๆประเทศนะคะ
สูงมาก ครับ มีเพียง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่มีระบบประปา ในส่วนระบบประปาเนี่ยนะครับ ก็เป็นส่วนของนครหลวง เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นการประปาภูมิภาคใน เจ็ดสิบสี่ จังหวัดเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นประปาท้องถิ่นเทศบาลหมู่บ้านถึง
อืม
ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ พอจะบอกได้ไหมคะว่าโซนไหนหรือภูมิภาคไหนที่ยังมีอัตราส่วนการการขาดแคลนน้ำประปาอยู่ในเวลานี้ค่ะ
หลักการของการประปาภูมิภาคหรือว่าการจัดการของรัฐบาลเนี่ยครับ เราเน้นสองเรื่องครับ เรื่องที่หนึ่งเน้นการกระจายการบริการให้มากที่สุด
ค่ะ
ในส่วนที่สองเน้นคุณภาพน้ำนะครับ
ค่ะ
ถ้าถามว่าภาคไหนขาดแคลนที่สุดก็ คงไม่อยากระบุเป็นภาค แต่พื้นที่มากกว่า
อืม
แต่ต้องยอมรับข้อเท็จจริงว่าในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นแหล่งน้ำต้นทุนเราน้อย เพราะฉะนั้น
อ๋อ
การจัดการประปาก็มีปัญหามากในหน้าแล้งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ประปาท้องถิ่นมากมายที่ไม่มีน้ำดิบนะครับ เราก็ต้องแก้ไขปัญหาโดยรัฐบาลได้วิธีการต่างๆนะครับ
ค่ะ
ส่งระบบสูบน้ำระยะไกลของกรมป้องกันซึ่งสูบได้ถึง สาม กิโลเมตรบ้างนะครับ แล้วก็รถอื่นๆไปช่วยเหลือ แล้วก็มีการทำภาชนะเก็บน้ำกลาง เรียกว่าถังน้ำกลางประจำหมู่บ้านครับ
ค่ะแหมได้ข้อมูลเยอะทีเดียวนะคะสำหรับเรื่องภาพรวมการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบของรัฐบาลชุดนี้นะคะซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยไม่ว่าจะเป็นการประปา ทั้งประเทศนั้นก็ได้ดูแลพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดในแต่ละระดับแตกต่างกันไปนะคะแต่ว่าเรายังมีข้อ เอ่อขอความช่วยเหลือมาจากในหลายๆพื้นที่นะคะอย่างรายการของเราในวันนี้จะพาไปดูจดหมายที่มาจากชาวบ้านหมู่บ้านม่อนนางแหลมตำบลฝายหลวงอำเภอลับแลค่ะเขียนมาขอความช่วยเหลือนะคะทางทีมงานของเราก็เลยลงไปตรวจสอบสภาพพื้นที่จริงค่ะว่าชาวบ้านหมู่บ้านม่อนนางแหลมตำบลฝายหลวงอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อพยพมาจากพื้นที่ภัยพิบัติจากเหตุดินโคลนถล่มเมื่อปี สองพั ห้าร้อยสี่สิบเก้า มาอยู่ที่บริเวณนี้ แต่ปัจจุบันนี้หลายปีผ่านไปนะคะ ปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคดูเหมือนว่าสร้างความเดือดร้อนมากขึ้น ไปติดตามวิดีทัศน์ชุดนี้กัน และเดี๋ยวกลับมาคุยกับท่านอธิบดีต่อค่ะ
หมู่บ้านม่อนนางแหลม ตำบลฝายหลวง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นชุมชนตั้งใหม่จากการอพยพหนีภัยพิบัติดินโคลนถล่ม เมื่อคราวอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พื้นที่แห่งนี้จึงยังขาดแคลนระบบสาธารณูปโภค โดยเฉพาะอย่างยิ่ง น้ำประปา
อ๋อที่บ้านม่อนนางแหลมนี่ครับ เป็นบ้านผู้ประสบภัยครับ เป็นบ้านผู้ประสบภัยจากน้ำท่วม หลายหลายหมู่บ้านครับ ให้มาอยู่จุดนี้จุดจุดจุดเดียวครับนะรัฐจัดการให้บ้านมีบ้านครับ มีที่ดินทำกินให้ครับ ครับ แต่เดี๋ยวนี้ประสบปัญหาเรื่องน้ำอย่างเดียวครับ
อืมปัญหาปัญหาก็คือเรื่องน้ำเนี่ยครับ อ่าบ่อบาดาลเรามันมันไม่เพียงพอนะครับ คือน้ำใต้ดินเราก็ไม่รู้เนาะบางทีหน้าแล้งเนี่ยจะจะขาดแคลนน้ำ ใช้น้ำสระช่วย น้ำสระก็แห้ง ตอนนี้แห้งแห้งแห้งไปแล้วน้ำสระ ใช้บ่อบาดาลก็เหลือน้อยนะครับทางทางอบตลากน้ำมาให้ครับ วันหนึ่งประมาณห้าหกเที่ยว ถึงแปดเที่ยวนะครับ ก็ก็ยังไม่เพียงพอนะครับคือมันมันร้อยกว่าหลังคาเรือนนะครับ ก็ ประชากรนี่ประมาณสามร้อยกว่า
นอกจากขาดแคลนน้ำในการอุปโภคแล้ว ทรัพยากรน้ำที่พอจะมีอยู่ในพื้นที่ก็ยังไม่สามารถใช้บริโภคได้อีกด้วย
คือน้ำนี่เราเราเอามาบริโภคไม่ได้เพียงแต่เอามาใช้พวก ซักผ้าใช้อาบใช้อะไรนี่ คือบริโภคเนี่ยมันมันเป็นน้ำเขาเรียกน้ำน้ำเป็นสนิมอะไรเนี่ยฮะ คือเราก็ไม่ไม่กล้าบริโภคเนาะ
น้ำใช้ก็ไม่ค่อยพอเพียงครับ แต่น้ำ กินก็ต้องไปซื้อครับ เพราะน้ำบาดาลกินไม่ได้ครับ มันเป็นไอ้หินหินปูนครับ พอสูบขึ้นมาก็จะเป็นสีแดงครับ สีแดงขุ่นๆครับ มันมันมันเป็นกรดครับ ไม่กล้า กินครับไม่กล้ากินครับ
ชุมชนจึงทำจดหมายร้องทุกข์ถึงนายกรัฐมนตรี เมื่อคราวครม.สัญจรจังหวัดอุตรดิตถ์ที่ผ่านมา โดยต้องการระบบน้ำประปาขนาดใหญ่ เพื่อแก้ปัญหาความขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภค
คืออยากอยากจะให้ หน่วยงาน อย่างรัฐบาลรัฐบาลมามาช่วยช่วยช่วยตัวเนี้ยช่วยเจาะบ่อให้อีกแล้วก็สร้างประปาตัวใหญ่ให้ให้หาแหล่งน้ำที่ที่มันมาบริโภคได้นะครับ
อยากขอความอนุเคราะห์จาก หน่วยงาน ทุกหน่วยครับให้ช่วยเหลือครับเพราะมันขาดแคลนจริงๆครับ ผมหนึ่งทำเรื่องไปครับ
นั่นก็คือกรณีปัญหาที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านหมู่บ้านม่อนนางแหลมตำบลฝายหลวงอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะท่านอธิบดีครับกรณีแบบนี้เนี่ยทางการประปาเข้าไปช่วยได้ยังไงบ้างคะ
ครับทางผมเองก็ได้รับการหลังจากที่พี่น้องประชาชนแจ้งความเดือดร้อนมาอย่างทางรัฐบาลนะครับก็ได้เข้าไปตรวจสอบปรากฏว่าอยู่นอกเขต
ค่ะ
พื้นที่ของการประปาภูมิภาคแต่อย่างไรก็ตามครับเป็นนโยบายของพระท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับไม่ว่าอยู่ในความรับผิดชอบของส่วนราชการใดนะครับก็ต้องเข้าไปดูแล
อ๋อค่ะ ค่ะ
ในส่วนนี้เองผมในฐานะของกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยซึ่งจะได้ประสานกับผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วหมู่บ้านที่เราดูแลตั้งแต่เกิดเหตุสี่เก้าแล้วนะครับกรณีกับอุทกภัยดินโคลนถล่มเนี่ยนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็จะให้ทางประปาภูมิภาคเข้าไปสำรวจครับอย่างน้อยที่สุดมีข้อมูลถึงแหล่งน้ำต้นทุนนะครับกระบวนการวางสายท่อต่างๆนะครับเพื่อจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนส่วนรัฐบาลจะมอบหมายให้ท้องถิ่นหรือการประปาหรือหน่วยงานใดรับผิดชอบนั้นก็จะเป็นนโยบายครั้งหนึ่งแต่พี่น้องประชาชนจะได้รับการดูแลอย่างแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะขอเรียนถามเป็นความรู้นิดนึงนะคะเวลาที่ หมู่บ้านหรือพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเนี่ยประสบภัยธรรมชาติแล้วเราต้องอพยพเขาออกไปอยู่ที่อื่นเนี่ยมีการสำรวจพื้นที่ที่เหมาะสมที่เขาไปอยู่จะต้องมีแหล่งน้ำอะไรต่างๆเรามีมีการดูข้อมูลตรงนั้นเบื้องต้นก่อนอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
อ๋อเราดูตั้งแต่ต้นนะครับเราเรียกว่าต้องดูความปลอดภัยก่อน
ค่ะ
ลดความเสี่ยงก่อนไม่ได้แปลว่าไปแล้วจะต้องอพยพต่อเนื่องนะครับเพราะว่าประชาชนมีความผูกพันกับถิ่นฐานในการสำรวจนั้นเราก็สำรวจความเหมาะสม
ค่ะ ค่ะ
พ้นจากความเสี่ยงภัยในระดับที่ยอมรับได้ดูในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะครับทั้งระบบน้ำระบบไฟต่างๆเหล่านี้ในส่วนที่พี่น้องประชาชนต้องการให้เป็นประปาขนาดใหญ่เนี่ยก็จะเป็นงานที่ทางราชการจะเข้าไปดูแลทั้งนี้จะประสานกับผู้ว่าการจังหวัดอีกทางนะครับ
ค่ะ ค่ะอย่างน้อยก็มีความมั่นใจในระดับหนึ่งนะคะว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับเรื่องร้องทุกข์มาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้ลงพื้นที่สำรวจปัญหานะคะแต่ว่าความคืบหน้าในการช่วยเหลือระบบประปาจะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่เป็นการถาวรหรือไม่อย่างไรนะคะทางรายการจดหมายประชาชนก็จะเกาะติดเพื่อที่จะตรวจสอบเรื่องนี้แล้วก็นำมารายงานท่านผู้ชมกันต่อไปนะคะพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามีจดหมายจากพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภคมาอีกมากมายเลยสักครู่กลับมาตอบกันค่ะ
ครับ
เรื่องง่ายๆ ไม่ใช้ก็ปิด
เรื่องง่ายง่าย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  ไม่ใช้ก็ปิด
ปิดเมื่อไม่ใช้ ช่วยชาติไทยประหยัดพลังงาน
กลับเข้ามาช่วงที่สองของรายการจดหมายประชาชนเรายังอยู่กับท่านอธิบดีฉัตรชัยพรหมเลิศอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยซึ่งท่านเป็นประธานกรรมการการประปาส่วนภูมิภาคด้วยนะคะมาถึงคำถามเรื่องน้ำค่ะท่านอธิบดีคะ
ครับ
มีร้องเรียนเข้ามาแล้วก็ขอความช่วยเหลือมาหลายกรณีด้วยกันค่ะฉบับแรกอยู่ที่กรุงเทพมหานครนี่เองค่ะเป็นผู้ที่อาศัยอยู่ในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งที่ อยู่ในเขตคูคตจังหวัดปทุมธานีนะคะอยู่หลังห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งทีนี้บอกว่าการจัดเก็บค่าน้ำต่อหน่วยปัจจุบันนี้คิดราคาสามสิบบาทต่อยูนิตซึ่งเป็นราคาที่สูงมากอยากจะให้ทางรัฐบาลนั้นเข้ามาช่วยตรวจสอบการจัดเก็บค่าน้ำของคอนโดมิเนียมแห่งนี้ด้วยจริงๆแล้วถามมาแบบนี้เราก็อยากจะตอบแทนคอนโดมิเนียมหรือห้องชุดอื่นๆด้วยเลยนะคะว่าเรื่องของการจัดเก็บค่าน้ำแบบนี้เข้าไปควบคุมดูแลได้ไหมคะ
ครับคือในส่วนของการประปาภูมิภาคเนี่ย
ค่ะ
เรามีข้อบังคับว่าด้วยการจัดเก็บเรียกว่าบัญชีการจัดเก็บค่าน้ำเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราแยกเป็นสามบัญชีนะครับ
ค่ะ
ปกติเนี่ยคือกลุ่มบ้านเรือนทั่วไปนะครับ ถ้าเดือนหนึ่งไม่เกินหนึ่งร้อยลูกบาศก์เมตรเนี่ย
ค่ะ
ก็ประมาณยี่สิบเอ็ดบาทนะครับ
อาค่ะ
แต่ของรายนี้เนี่ยได้ตรวจสอบกับทางประปาทางรังสิตแล้วเนี่ยนะครับใช้ไปถึง หนึ่งพันสามร้อย กว่าลูกบาศก์เมตรนะครับ
หมายความว่าผู้ใช้เองอะเหรอคะ
ผู้ใช้ในในกลุ่มของคอนโดเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นอัตราก้าวหน้านะครับก็จะเปลี่ยนจากในตารางที่หนึ่งเนี่ยไปอยู่ในกลุ่มที่สองคือประมาณยี่สิบเจ็ดบาท
อืมค่ะ
คือเพิ่มขึ้นนะครับในส่วนกระบวนการอื่นๆนั้นเนี่ยผมคิดว่าต้องไปดูรายละเอียดซึ่งอยากจะขอให้ทางพี่น้องประชาชนหรือว่าผู้สอบถามเนี่ยได้ติดต่อกับทางการประปาที่รังสิตนะครับรายละเอียดทั้งหมดจะชัดเจนแล้วก็จะเก็บเกินกว่าที่ข้อบังคับไม่ได้เลยนะครับแล้วอยากจะเรียนว่าการประปานั้นในบางจุดเนี่ยนะครับต้นทุนสูงมากแต่เราก็เก็บได้เฉพาะตามที่กำหนดให้เก็บนะครับหลายจุดเนี่ยซื้อแพงขายถูกนะครับ
ค่ะ อ๋อ ขาดทุนก็มีในบางจุด
ขาดทุนก็มีครับเพราะเหตุผลเพราะว่าอันนี้เป็นบริการขั้นพื้นฐานของรัฐบาลครับ
ค่ะ
อยากจะให้ติดต่อทางคุณนุชนาถซึ่งซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบอยู่ที่รังสิตนะครับเพราะว่าคอนโดแห่งนี้อยู่ที่รังสิตนะครับแล้วก็เขาจะมีรายละเอียดขณะนี้ทางการประปาเองก็เมื่อได้รับการสอบถามนะครับเราก็ไปตรวจสอบดูย้อนหลังให้ทุกเดือนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเปรียบเทียบชัดเจนแล้วอันนี้ก็ผมคิดว่าอธิบายได้ด้วยด้วยหลักเหตุผลนะครับ
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับคือเหมือนไฟฟ้าครับประปาถ้าใช้มากเรทอัตราก็จะไปอยู่ในอีกกลุ่มหนึ่งนะครับแต่ถ้าใช้ในอัตราทั่วไปบ้านเรือนทั่วไปก็ถูกลงมาค่อนข้างเยอะครับ
ค่ะ ค่ะก็จริงๆอยากจะขอให้ทางเจ้าหน้าที่แจ้งกลับไปที่ผู้ที่ร้องมาด้วยนะคะเพื่อให้เกิดความสบายใจ
พร้อมจะชี้แจงตลอดเวลาครับเพราะเราอยากให้ผู้ใช้เนี่ยสบายใจนะครับยอมรับกติการ่วมกันแล้วก็เรียนนะครับว่าของเราเนี่ยจะ
นะ ค่ะ
หลายจุดเนี่ยจะถูกกว่าต้นทุนเยอะฮะเรียกว่าถ้าคิดกำไรขาดทุนคิดไม่ได้นะครับประปาภูมิภาคเพราะเป็นบริการขั้นพื้นฐานและเป็นนโยบายรัฐบาลอย่างกรณีช่วงหน้าแล้งที่ผ่านมาในห้าสิบกว่าจังหวัดนะครับสิ่งที่ประปาได้ปฏิบัติตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีคือบริการน้ำประปาฟรีนะครับ
ค่ะ อืม
ให้กับพี่น้องที่ขาดแคลนทั่วประเทศโดยขอให้ท้องถิ่นท่านนายอำเภออบตหรือหน่วยราชการเนี่ยนะครับทำหนังสือมาขอเราให้น้ำฟรีหมดครับท่านเอารถมาใส่ได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทั่วประเทศอันนี้เป็นเรื่องที่เป็นต้นทุนที่สำคัญแต่ถือว่าเป็นต้นทุนเพื่อพี่น้องประชาชนครับ
ค่ะ อีกฉบับหนึ่งสำหรับช่วงนี้นะคะ เขียนมาจากตำบลผาเลือด อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ประสบปัญหาเรื่องน้ำประปา ราษฎรที่บ้านปากห้วยฉลองหมู่ที่สี่ ตำบลผาเลือดนะคะ ไม่มีน้ำเพียงพอ ปัจจุบันมีน้ำประปาขนาดเล็ก ใช้อยู่ก็จริง แต่ใช้กันมานานมากแล้วค่ะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นต้นมา ปัจจุบันนี้เริ่ม สังเกตเห็นว่าน้ำจะขุ่นสกปรก แล้วก็เป็นสนิมด้วย ไม่มีเครื่องกรองนะคะ ที่มีอยู่ก็ชำรุดทรุดโทรมใช้การไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยจึงขอความช่วยเหลือด้วยค่ะ เบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าของบพัฒนาสร้างหอถังสูง ส่งโครงการไปแล้วอยู่ในแผนทรัพยากรท้องถิ่นอบต.แล้ว แต่ก็ยังไม่ได้รับคำตอบค่ะ
ครับในส่วนนี้ก็อยากเรียนชี้แจงตามที่ผมได้นำเรียนตั้งแต่ต้นนะครับว่า ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ การบริการประปาทั่วประเทศเนี่ยเป็นของหน่วยการปกครองส่วนท้องถิ่น
ค่ะ
นะครับทั้งเทศบาลทั้งอบตทั้งหมู่บ้านนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับปัญหาคือมักจะขาดแหล่งน้ำดิบในการผลิตในหน้าแล้งอันที่สองในเรื่องคุณภาพน้ำอาจจะอาจจะยังขาดการดูแลที่เป็นทางวิชาการนะครับในส่วนนี้นะครับทางการประปาภูมิภาคพร้อมที่จะไปสนับสนุนนะครับอาจจะร่วมกันดูแลหรือว่าอย่างไรรายละเอียดจะได้ให้ทางปฏิบัติได้ประสานกับทางท้องถิ่นทาง
ค่ะ
พี่น้องประชาชนในพื้นที่ผ่านระบบราชการจังหวัดอำเภอต่อไปครับ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าชาวบ้านไม่ร้องขึ้นมา โดยปกติมีแผนอยู่ไหมคะว่าในแต่ละปีเนี่ยมีเชิงรุกไหมคะ จะขยายการให้บริการคืบหน้าไปเรื่อยๆยังไงบ้าง
ในส่วนของภูมิภาคก็จะทำในระบบของประปาภูมิภาค
ค่ะ
ซึ่งประมาณเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของบริการที่พี่น้องประชาชนใช้อยู่ทั่วประเทศใน เจ็ดสิบสี่ จังหวัดแต่อีก ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับที่ประชาชนใช้อยู่เนี่ยเป็นของท้องถิ่น กระผมเองนะครับได้รับนโยบายจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับให้สำรวจข้อมูลพื้นฐานตามความจำเป็นเดือดร้อนของประชาชนนะครับท่านไม่จำเป็นต้องร้องครับ
ค่ะ
เป็นหน้าที่ของราชการเป็นนโยบายรัฐบาลที่เข้าไปสำรวจแล้วเอาเข้าแผนพัฒนาท้องถิ่นหรือว่าของงบกลางในกรณีที่จำเป็นเร่งด่วนและเดือดร้อนจริงๆนะครับอันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีให้นโยบายต่อผู้ว่าการจังหวัดในการประชุมอย่างชัดเจนครับ
ค่ะ ก็นโยบายชัดเจน แต่บางที่อาจจะช้าบ้างเร็วบ้าง ก็จะมีข้อจำกัดแตกต่างกันไปนะคะ อย่างน้อยที่ท่าปลาอุตรดิตถ์ท่านก็รับว่าคงจะไปดูแลพื้นที่ให้นะคะ
สำรวจให้ ครับ
พักกันสักครู่ค่ะท่านผู้ชมคะ ยังมีจดหมายของพี่น้องประชาชนรออยู่ เพื่อให้ท่านอธิบดีตอบในช่วงหน้าสักครู่ค่ะ
เชื่อหรือไม่ ประเทศไทย ติดอันดับโลก อันดับที่ แปดสิบแปด จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ประเทศทั่วโลก ทุจริตคอร์รัปชัน ต้นทุนที่เกาะกินการพัฒนาประเทศ
แปะเจี๊ยะ
โกงกิน แบ่งเค้ก
ฉ้อโกง เก็บส่วย รับใต้โต๊ะ
รับสินบน
ซื้อเสียง ใต้โต๊ะ
ทำผิดให้เป็นถูก
ที่โกง
เล่นพรรคเล่นพวก
แป๊ะเจี๊ยะ
สร้างความโปร่งใส ประเทศไทย ไร้คอร์รัปชัน
กลับเข้ามาช่วงสุดท้ายของรายการจดหมายประชาชนนะคะ ยังมีเรื่องร้องเรียนมาด้วยความทุกข์ร้อนของพี่น้องอีกหลายฉบับเลยทีเดียวนะคะ เริ่มกันที่ฉบับนี้มาจาก ผู้ใหญ่บ้านบ้านเขื่อนแก้ว คือเขียนที่ทำการผู้ใหญ่บ้านบ้านเขื่อนแก้วหมู่ที่สองตำบลถืมตองอำเภอเมืองน่านนะคะ บอกว่าราษฎรบ้านเขื่อนแก้วหมู่ที่สองส่วนใหญ่ใช้น้ำอุปโภคบริโภคจากบ่อน้ำตื้นของตนเอง พอถึงฤดูแล้งคือช่วงสิ้นปีของทุกๆปี ราษฎรทั้งหมู่บ้านก็ขาดแคลนน้ำ เพราะว่าไม่มีระบบน้ำประปาหมู่บ้านใช้ ในตำบลถืมตองแบ่งออกเป็นแปดหมู่บ้าน แต่บ้านเขื่อนแก้วเนี่ยเป็นหมู่เดียวที่ไม่มีน้ำประปา ก็เลยน้อยใจแล้วก็เดือดร้อนมากค่ะ ขอความช่วยเหลือในเรื่องประปาหมู่บ้านตรงนี้ค่ะ ทีนี้มาดูข้อมูลบอกว่า เอ่อ หมู่บ้านนี้มี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ครัวเรือน ประชากร หกร้อยหกสิบห้า คน ถ้าเกิดขนาดแบบนี้เนี่ยเป็นประปาขนาดใหญ่ มันต้อง ต้องบริการขนาดไหนคะที่บอกว่าขนาดใหญ่
คำว่าใหญ่เล็กนี่คงนิยามแตกต่างกันนะครับ ถ้าเป็นระบบประปาภูมิภาคนี่ก็คงคงอันนี้อาจจะเล็กไป แต่เราก็เป็นคงเป็นประปาท้องถิ่นนะครับ
ค่ะ อืม
สำคัญที่สุดเนี่ยต้องไปดูว่าแหล่งน้ำต้นทุนหรือแหล่งน้ำดิบ มีหรือเปล่าเพียงพอหรือไม่นะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมท่านรัฐมนตรีปรีชาเนี่ยได้ร่วมกับทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ยทำการสำรวจนะครับโดยใช้ข้อมูลของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลในการจุดไหนที่ไม่มีแหล่งน้ำดิบที่เป็นน้ำผิวดินนะครับก็จะใช้ประปาแบบระบบบาดาลเข้ามานะครับ
อ๋อ
ซึ่งเราจะมีการประสานกันระหว่างกระทรวงทบวงกรมต่างๆนะครับในส่วนนี้รับกับพี่น้องประชาชนว่าจะมีทีมเข้าไปสำรวจนะครับก็ขอให้ท่านได้กรุณานำไปชี้จุดที่เหมาะสมนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาพื้นฐานต่อไปครับ
ค่ะ แหม ยอดเยี่ยมเลยนะคะ ปิดท้ายอีกสักฉบับหนึ่งนะคะ ท่านอธิบดี เป็นเรื่องของ เอ่อ ค่าน้ำประปานะคะ ที่เขียนมาเนี่ยอยู่ชานเมืองนี่เองนะคะ อยู่ที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี คือคุณธนากรเขียนมาเพราะว่าเดือดร้อนจากการมีหนี้ค้างค่าน้ำหลายเดือนด้วยกัน หก เดือนค่ะท่านคะ จนมีจำนวนเงิน สี่หมื่ เก้าร้อยหกสิบแปด บาท สี่สิบ สตางค์จนถูกระงับการใช้น้ำประปา ประเด็นถูกระงับก็ประเด็นหนึ่ง แต่ว่าเรื่องของเงินค่าน้ำเนี่ยหกเดือน สี่หมื่น กว่าบาท คุณธนากรบอกก็ตกใจ แล้วก็บ้านนั้นเนี่ยตัวเองไม่อยู่นะคะ แต่ให้ญาติอยู่ ซึ่งก็น้องสาวก็มีอาการที่ไม่ค่อยปกติ ตอนแรกก็เลยมีปัญหาว่าจะขอรับความช่วยเหลือขอความอนุเคราะห์อย่างไรบ้าง เพราะว่ามันผิดปกติแน่นอนสำหรับค่าน้ำเยอะขนาดนี้
ครับก็ต้องขอบคุณคุณธนากรนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับสงสัยสอบถามนะครับ
ค่ะ
แต่ทางการประปาเองก็ได้รับเรื่องนี้ได้เข้าไปตรวจสอบอย่างละเอียดนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ได้ทำหนังสือตอบทางคุณธนากรไปในประเด็นว่าทำไมหกเดือนถึง สี่หมื่น กว่าบาท
ค่ะ
อันนี้จะคาบเกี่ยวกับเรื่องกรณีอุทกภัยนะครับ คือช่วงนั้นก็หลังจากอุทกภัยแล้วเนี่ย จากการตรวจสอบของการประปาที่รังสิตเนี่ยพบว่าบ้านหลังนี้มีคนพักอยู่เป็นญาติอย่างเงี้ยดูแลอยู่
ค่ะ
แล้วก็มีเพื่อนบ้านดูแลแม้ว่าคุณธนากรไม่ได้อยู่เนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่าจุดที่เกิดเหตุว่าน้ำทำไมเยอะนะเพราะมีการแตกของท่อประปา
อ๋อท่อแตก
นะครับ ท่อแตก พี่น้องประชาชนอาจจะสงสัยว่าทำไมปล่อยให้ค้างมาตั้ง สี่หมื่น ตั้ง หกเดือน
ตั้งหกเดือน
อันนี้เป็นนโยบายของการประปาไม่อยากจะตัดน้ำครับ ก็จะให้โอกาสชี้แจงแล้วก็ผ่อนส่งผ่อนชำระต่างๆว่าไปต้องขอความเห็นใจนะครับว่าการประปานั้นจำเป็นจะต้องทำตาม
อืม
ระเบียบกฎหมายนะครับ
ตกลงประเด็นคุณธนากรคือคือท่อน้ำประปาแตก
ครับ
ทำให้น้ำเนี่ยรั่วไหลออกไปเป็นปริมาณมากจนเจ้าตัวก็ไม่รู้
ไม่รู้และไม่ได้แจ้งครับ
เงินก็เลยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนกระทั่งหกเดือนสี่หมื่นกว่าบาท
ครับ
ค่ะ
คือถ้าแจ้งสมมติว่าถ้าคนที่เฝ้าเรือคนที่เห็นแจ้งแต่ต้นเราก็ไปตัดน้ำเปลี่ยนทุกอย่างแก้ไขได้ครับ
ค่ะ
เราคือคนไทยเราคือบริการของรัฐต่อพี่น้องประชาชนครับ
แหมขอบคุณแทนคุณธนากรและครอบครัวด้วยนะคะแต่ว่าท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอุทาหรณ์นะคะถ้ามีความผิดผิดปกติเกี่ยวกับบิลที่เรียกเก็บค่าน้ำค่าไฟบ้านท่านให้ตั้งข้อสังเกตก่อนเลยว่าเดือนนั้นท่านใช้ตามจำนวนนั้นเป็นไปได้หรือเปล่านะคะถ้าผิดสังเกตรีบไปแจ้งเผื่อว่าจะมีปัญหาเรื่องของในเชิงเทคนิคเรื่องของระบบอะไรต่างๆแล้วก็มาเอ่อแจ้งกันทีหลังก็จะจะเสียสิทธิ์ไปเปล่าๆแล้วก็เสียเงินเยอะด้วยนะคะ
ครับ ครับ ถูกต้อง ครับ ครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านอธิบดีมากเลยนะคะที่สละเวลามาตอบเพื่อให้พี่น้องประชาชนสบายใจในเรื่องน้ำนะคะวันนี้ขอบพระคุณท่านมากค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ท่านอธิบดีฉัตรชัยพรหมเลิศอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและประธานกรรมการการประปาส่วนภูมิภาคกับรายการจดหมายประชาชนในวันนี้ค่ะพบกันทุกวันเสาร์นะคะเสาร์หน้าก็จะเป็นเรื่องราวความเดือดร้อนในอีกหลายแง่มุมนะคะซึ่งเราก็จะสลับสับเปลี่ยนเชิญผู้ที่อยู่ในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตอบคำถามเช่นนี้ทุกๆสัปดาห์ค่ะวันนี้ท่านอธิบดีและดิฉันสายสวรรค์ขยันยิ่งลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ